ผู้ชมทั้งบ้านเด้อค่ะมื้อนี้มีแนวทางมีเขามีรถชอบกระจัดขัดกระพาน แต่ว่าก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ตามแนวทางให้เนาะค่ะกะอย่าซื้อหลายซื้อไว้พอฟังมากกะจังซื้ออันนี้ให้ชมเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วของเจ๊แดงเขาอยู่เด้เนาะหกหนึ่งเนาะ
เข้าโต๊ะกลับ
หนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่หกเจ้าว่าตัดเอาเนาะ
แม่น อ่ะ
มันก็เข้าอัน ตัวที่ว่าเราจับเล่นสองตัว
โต๊ะโต๊ะกัน
แต่ว่างวดนี้เจ๊แดงฝันแล้วบ่ที่แรกหรือว่าจั่งใดเว้าสู่ฟังแหน่เลข
ตอนแรกบ่เป็นเป็นเสียงเหมือนเสียงกระซิบบ่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเนาะ
อืม จ้ะ
เสียงกระซิบเข้ามาในหูน่ะ คือสี่เจ็ดสองคืนแรก
เป็นคือจั่งผีมาบอกนี่บ่
เป็นเสียงเข้ามาในในในหูเลยสิเป็นสิเป็นภูมิหรือสิเป็นหยังก็บ่รู้แต่เป็นเสียงเข้ามา
ซิมเลยบ่
คือสี่เจ็ดสองเม็ดเดียว
เออ
ต่องวดเลยบ่เจ๊งวดนั้น
แม่น
อืม
แล้วฝันอยู่สองคืนเนาะ
อืม
คืนที่สองมันก็มาอีกหลายมื้ออยู่ดอกเป็นคืนวันที่ยี่สิบสองจำได้วันที่ยี่สิบสองมันเป็นกลางคืนดอกยามมื้อเว้นฝันยามมื้อเว้นอันอันอันที่เนี่ย ที่มีผู้มาโผล่หน้าบอกเนี่ยอันนี้เห็นหน้าเพิ่นเลย เห็นหน้าเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้ฝันหลายเด้
เพิ่นโผล่หน้าแบบใดเจ๊
เจ็ดหกเจ็ดเพิ่นว่า
เพิ่นยื่นหน้าใส่เจ๊เลยน่ะ
เพิ่นยืนหน้าใส่หน้าซ้ำซ้ำนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะเพิ่นโผล่มา
บ่ตกใจยาวบ่
เจ็ดหกเจ็ดเพิ่นว่าก็สะดุ้งอันตัวเกิดมาบ่เคยเห็นจักเที่ยครั้งแรกที่มี
โอ้
เป็นภูมิหรือเป็นผีหรือเป็นหยังก็บ่ฮู้
เป็นปู่บ่ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายหน้าตาบ่เคยเห็นจักเที่ย
เป็นปู่ที่นั่นเนาะ
มาโผล่หน้าบอก
ตื่นหมด
เม็ดเดียว สะดุ้งเลยแต่ยามมื้อเว้นแหม
อ้าวมาสร้างว่า
เจ็ดหกเจ็ดเท่านี้ล่ะพี่น้องมีอยู่สองหาง หางแรกก็คือสี่เจ็ดสองหางสองคือเจ็ดหกเจ็ด
เคยฝันจั่งซี้บ่
ครั้งแรกอันนี้คือครั้งแรก แต่ว่าเสียงกระซิบนี่ นี่คืองวดที่สี่เสียงกระซิบน่ะ
อืม
ถ้าเข้ามาตลอดเด้
อืม แต่ว่าดังอยู่เดะล่ะเจ๊เจ็ดหกกับอันเจ็ดเก้านี่คืออยู่
อืม
เอ้ามื้อนั้นออกตามลาวเจ็ดเจ็ดเดะ
เจ็ดหกเจ็ดอุ้ย
อืม
หกเจ็ดเจ็ดเมื่อนั้นออกสามตัวเลย
อืม
มันสิมาอีกบ่พี่น้องว่า
จั่งว่า
ฝันนี่ ฝันหรือเสียงกระซิบนี่เข้ามานี่คืองวดที่สี่สิมาเทียหนึ่งมาสามตัวโตดเนาะ
อืม
เทียแรกมาสี่หก เที่ยสองมาแปดเจ็ดที่ว่าหกแปดเจ็ดน่ะแล้วกลับหัวก็เป็นเก้าแปดเจ็ดอย่างน่ะ
อืม
ที่ได้สามตัวโต้นั่นบ่เจ๊
แม่นแล้วเที่ยที่สามกับหนึ่งสี่เก้าก็มากันเป็นสี่เป็นหนึ่งหก
อ๋อเจ๊แดงก็เลยได้หนึ่งหกหกหนึ่ง
แม่นบัดนี้มีเทียที่สี่
อันนี้อันนี้เป็นรอบที่สี่บ่เจ๊
แม่นเนี่ยครั้งที่สี่แล้วเพิ่นสิให้เป็นปริศนาจังน้อยเพิ่นสิบ่ให้ตรงๆเลยพี่น้อง
เนี่ย สี่เจ็ดสองได้มาจังใดก็เจ๊
เสียงกระซิบ
มื้อใด
อ่าพ่อพ่อเลขออกสองสองมือขึ้นที่ขึ้นที่สองขึ้นที่สามเนี่ยเพิ่นเข้ามาเลยมันเข้ามาเสียงกระซิบในหูเลยบ่เห็นหน้าตาแต่ว่าได้ยินแต่เสียงเสียงสิเป็นแบบมอยๆจักหน่อยหรอกบ่ชัดเสียงมอยๆเจ็ดเอ้ยสี่เจ็ดสองเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม เป็นเสียงกระซิบแม่นบ่เจ๊
แม่น
มักบ่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็มักคือกัน
ตอนแรกนี่มักขึ้นมา
แม่น
สั่งทุ่มเลยแม่นบ่ตัวเนี้ย
แม่น
อืม
กลับเป็นอยู่ในนี่กลับเอาอยู่ในนี่ส่วนมากก็สิมาสองตัวเนาะ
อืมส่วนมาก
แต่ว่ามาสามตัวอยู่เที่ยหนึ่งคือกลับหัวให้เพิ่น
วงโตอันเน้นโตหยังให้ เอฟ ซี ไว้นำแหน่
สี่หามื้อต่อมาว่ามีผีมาบอกอีกติเจ๊
วันวันที่ยี่สิบสองจำได้พร้อมวันที่ยี่สิบสองเพิ่นมา
วันที่ยี่สิบสองปาจำได้ฮอดมื้อตัวนี้
แม่น ยี่สิบสองนี่มาโพสหน้าเห็นเลย
ตอนใดเจ๊
ยามเว้น
น้องเว้น
จนสะดุ้งเก็ดหกเก็ดพะนะโอ้
อื ม
เกิดมาบ่เคยเห็นจักเที่ยพี่น้อง
ซ้ำนั่น
สิบ่นำพันคูณพันพู้นบ่เจ๊
แม่น โอ้ยจัดไปแล้ว
ตัวเท่าใดอัดหนักบ่งวดนี้
อัดหนักอัดหนัก
แต่ว่าเจ๊แดงเขามาจักงวดอะค่ะ
อันฝันนี่เขามาสี่งวดเอ้ยสามงวดนี่งวดที่สี่
งวดที่สี่งวดงวดนี้บ่หลายเนาะบ่ต้องกลับหลาย
บ่ต้องกลับหลายอืออันฝันนี่ก็มักทั้งสองหางเลยเด้มุงกลมสองหางเลยบ่
เออวงเลยครับวงเลย
<laughs> มักสองหางเลยเพราะว่า
สิมาเลขเบิ้ลบ่ฮึ
มันอยู่ในอวยนี่แหมมันอยู่ในอวยนี่แหมอันอันอันสองตัวนี้เป็นเลขสูตรเนาะ
สูตรนี้แม่นบ่ค่ะ
สูตรกับแม่นมันเป็นชุดล่างเด้อเนี่ยสูตรเนี่ยส่วนมากมาล่างบ่บ่บ่เน้นสูตร
เน้นแต่ฝันที่เขา
บ่
สองงวดสามงวดเจ๊
แม่นนี่งวดที่สี่
งวดที่สี่ใช่ไหมเจ๊
แม่นนี่งวดที่สี่
งวดนี้เป็นงวดที่สี่ว่า
อันอันสองตัวนี่เป็นสูตรเป็นลาง
คันมาสี่เจ็ดสองก็บ่มีตัวกันเนาะเพราะว่าบ่มีตัวกลับ แต่คันเป็นเจ็ดหกเจ็ดกับกันเก้าตัวหนึ่งคือเจ็ดเก้าเจ็ดอาจสิมาสามตัวอีกก็ได้เด้อพี่น้อง
ให้พี่น้องอันจับเอาเลยเด้อสองเจ็ดจังซี่สี่สองไปจังซี่ตัดเอาไหมค่ะ
ตัดเอา คือคือสามตัวนี้คือตัดเอาใช่ไหมเจ๊เผื่อจะว่าไม่ถูกอีกนะ
แม่นค่ะ แม่นพอบ่ได้ตัดออกให้ไหมค่ะ
ใช่ไหม อืม
พี่น้องตัดเอานำแน่
ถ้าออกสี่สองเห็นจังไหน
ก็สิบ่ได้เด้แต่ว่า <laughs> ก็สิว่าบอกว่าถือเด้เพิ่นอยู่ในหันเพิ่นไม่พลาดในสามตัวต้องมาสองตัวจังซี่แหม
<laughs> เออ อืม
ให้พี่น้องตัดเอาก็ติ
ภายในสามตัวมาสองตัวแท้แน่นอนคือมีความมั่นใจยังคือสามงวดแล้วนะ
ครับ
สองตัวนี่มาแท้
อืม
อันนี้คืองวดที่สี่
งวดที่สี่นะเอฟ
แม่นค่ะ
ซี นะ ผีกระซิบเนาะ
แม่น
เอาบ่แม่นเพิ่นมาบอกว่าสี่สองมันดังหลายติเพิ่นเลยมาให้ใหม่
จัก หรือไม่ย้ำไม่ก็บ่รู้
อืม
เพราะว่างวด
สี่สองก็มาดังเรียงวดนี้มีอยู่อยู่หั่น
มีแล้วเจ็ด
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
อืมจะมาดังนำก้นได้สี่สองนี่
สี่เจ็ดสองที่
วันนี้ขึ้นเอ่อมื้อวันที่ยี่สิบสองเพิ่นก็เลยมาใหม่เพิ่นก็เลยมาเห็นหน้าเลย
อืม
แต่ว่ารอบนี้คนปล่อยสี่สองนี่หลายเติบ
อ่า
เออตามเปิดเบิ่ง
ถูกจับ
แทบทุกเจ้า
มันเป็นเลขอะไรทำไมดังจังเลยอืม
จ้ะ
พ่อบัดนี้ห้องดังคักเนาะเพราะว่าปล่อยออกมาปุ๊บนี่ก็เจอกับเหตุการณ์ที่คนไทยเราต้อง
ครับ
อืม
อืม
เสียใจกันเนาะมันก็เลย
แม่นอยู่ ก็มาตรงอีก
มาตรงอีกบัดนี้
วันที่ยี่สิบสี่เจ๊แดงเอ้ย
อืมหาซื้อยากแล้วล่ะ
หาเหมาได้บ่ล่ะลอตเตอรี่
ไว้แต่มาซื้อไว้แล้วเด้พี่น้องก่อนเด้แม่น
บ่ เฮาฝันแต่โดนเนาะ
แม่น
ซื้อไว้ก่อนแล้ว
ฝันปุ๊บซื้อปั๊บโลด
เอาขอดูหน่อยครับผมมีตัวไหนบ้างเจ๊แดงครับผมยกให้ดูหน่อยฮะ
อธิบายได้เจ้
อันนี้ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ
มาจังได อันนี้คือฝัน
อืม
ฝัน อันนี้เสียงกระซิบ อันนี้ฝันเห็นหน้าเลยเนี่ย อันนี้ได้ยินแต่เสียง
โผล่หน้าใส่กล้อง
แม่นอันนี้ได้ยินแต่เสียง อันนี้เห็นหน้าชัดๆอันนี้
ครับ
อันนี้สองตัวนี่คือสูตรเนาะค่ะ
เป็นสูตรเนาะ
ครับ
อันนี้สูตรส่วนมากมาล่าง ส่วนมากมาล่างเลยพี่น้อง
เลขล่าง
แม่นเน้น
ห้าสองห้าสามหกสองหกสามบ่จ้ะ
เอาล่างเลยไม่ต้องขึ้นบนแล้วนี่ เนี่ย
อืมชุด
อื
เนี่ย
ประหยัดงบล่างไม่ต้องขึ้นบน
ม ครับเป็น
ค่ะ
นะคะ
แนวทางเนาะเจ๊แดงเนาะ
อันนี้คือตกกลับจากจากเสียงที่จากโคหนานะคะ
ครับผม
บอกเจ็ดหกเจ็ดเฮากลับลงไปเจ็ดเก้าเจ็ดคือตกกันไว้เนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
อ่าผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอาพี่น้อง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
คันบ่มักก็อย่าซื้อเนาะเพราะว่ามันก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดดอก
แม่นมา
อันนี้คือเลขฝันเว้าสู่ฟังส้มเพื่อความบันเทิงไป
เล่าสู่กันฟัง
มีผู้ถูกใจก็คอมเมนต์ไว้เด้อค่ะ ว่ามักตัวใดชอบตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณเจ๊แดงเพิ่นมาไกลดิ
จ้ะ
ขอนแก่นพี่น้องค่ะค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามเด้อค่ะให้สุขให้มาในปังสู้ผู้สู้คน